อยู่ร้านค้า
กดวิ่ง ใช่
ช่วยโดดแล้ว ผมยิงตัวตายฮะโมง
มันไม่นั่นเปิดขนาดนั้นนะพี่
ขึ้นตายหนึ่ง
บอดลาก เอ๊ะบัตรบัตรบัตรลากคิวพี่บัตรลากคิวถอยค่อยด้วยค่อยๆเนี้ย
หมดเหรอ
ยางยางบัตรลาดผม ไม่ได้ด็อกแตกนะนี่ แม่งแตกสลายฮะโมง ไม่ใช่ เกาะแตก เกาะแตกสลายไปละล้านชิ้นเลย เฮ้ยทำไมที่
อ้าวตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
ผมจะได้นี่
หมดเหรอวะ
ผมจะจดจำจุด
ได้กี่คิวกันอะ
ไม่มีเสียงเท้าแล้วไม่มีเสียงเท้าแล้ว
ผมได้ เอาไม่ใช่เหรอกูยิงบอทนี่หว่า
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
โอ้ซื้อแผ่น
บอทซ้ำผมรู้สึก ไอ้บอทซ้ำไม่รู้เลยว่าไหนของกูเนี่ย
ได้เป่า
ก็สีร่วง
มันยิงใครอ่ะ มันยิงไปทางซ้าย
มันยิงมุง
อ่าอันนี้ศพนี้ของใครอะพี่ศพนี้ของใครศพนี้ของใคร
ยิงดาว
น่าจะเหลืออีกแค่สองตี้มั้ง
เห็นไหม โหไม่ลองได้ไงวะน่ะ ไม่ใช่อะไรยิงไม่โดน
สภาพผมโดนไปเม็ดสองเม็ดเอง หัวเม็ดเดียว ไม่ใช่มันโดน
Watch out!
ใช่ใช่เหมือนน็อกเลยนะ
อยู่ด้านล่างติดไฟอยู่
เฮ้ย
ถึงละ
เนี่ย
โคตรโหด โคตรโหดโคตรอันตราย
เอาศพใครไหน นี่นี่นี่พี่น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 ี่
I got supplies.
หงุดหงิดว่ะแม่ อีห่า กูเจ็บปวด
โคตรโหดโคตรอันตรายเลยครับ
หกสติลพี่ เฮ้ยหกวัดอายสติล ไม่ไม่ไม่
ที่ทองนี่หว่าพี่ป่ะ
เล็กจิกกับสี่เอาไว้
ใช่ใช่
เราไปโดนมองคู่น็อกกันแบบคนเราดีกว่า
ไว้พอ พี่
เดี๋ยวบอมโคเฮ้ยกำลังขึ้นมา
แล้วมันฟาร์มกันไปจังวะ
สเตีลน็อกหนึ่ง
โอ้เอาพูดด้วย
บนบ้านบนบ้าน เฮ้ยเหี้ยโดนบอมอีกแล้วกู บนบ้านบนบ้านบ้านบนบ้าน ปาไฟปาอะไรเลยเล่นเลยพี่เล่นเลย
จุบเลยจุบเลยจุบเลยไม่ต้องอุ้มหรอก กูไม่ดึงยาด้วย กูรู้ไปฆ่ามึง
เล่นก่อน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 
ด้านล่างหมดแล้วเหรอ ด้านล่างด้านล่างหมดยังพี่
หมดแล้วหมดแล้วเลยตัวเดียวเลยตัวเดียว มาเล่นมาเล่นมาเล่น
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ข้างบนข้างบนยัดบอมยัดอะไรเข้าไปเลย
กูจะรู้ไปฆ่ามัน
ขึ้นตายอีกหนึ่ง
พี่
อุ้ยไอ้เหี้ยบอมอีกละ เว้ย
สวยครับสวย
เนี่ยมึงเจอกูในชีวิตจริง โดนไอ้แล้วพี่กูหยิบอ่ะ
อืม
ฆ่าตัวตายแม่
สติลต้องตกแล้วป่ะ
บีบคอตัวเองตายดีไหม
Marked an enemy's death crate.
ศพใครมาเนี่ย
เออได้อยู่ตัว ไม่ใช่ตัวดิหัว
เฮ้ยศพหายไปไหนศพนึง
เอ้ย
พี่พี่มุงมุง
คนเหรอ
ใช่ใช่ใช่บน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 
ใช่ใช่กอซ่าพี่
บนไหนไม่รู้
กอซ่าน่าจะเป็นกอซ่าไม่ไม่ม่วงก็ไม่ม่วงก็ฟ้า ก็เบาอ่ะ
ใช่ละ
มันแตกไปมง จะไหลนะกินเลย
เฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้
Watch out!
คน
ไอ้ตรงนี้ยังไม่น็อกอะ เล่นยิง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  สวยสวย
เราเล่นเราเล่นเราเล่นไปเลย
ไม่ต้องอุ้มชุบเลยชุบเลย
อีกหน่อยอีก ลากนะลากนะ ผมไหวไหวซิวไหวซิว
จะ เกาะผมแหลกสลาย เกาะผมแหลกสลายให้มึง
เลยพี่ มัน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  เจนเจนแหละเป็นละล้านชิ้นเลย แต่ละชิ้นแตกเป็นตันตัน ยิงไปสาม เนี่ย
พี่ยิงไปสิบตัว
บอท
<laughs>
เลิกบ้าตั้งสติ กูสีม่วง ที่ถูกตามเว้ย เลิกบ้าเลยเว้ยตั้งสติครับ
ผมตัวรับดาเมจอย่างเดียว ไม่ได้ยิงอะไรเลย
โอ้โหของ ของโคตรดี
ปะปะ กลับดีกว่าทุกคน
ลืมบอกเลยของดี บอสอีกตัวเนี่ยบอสอีกตัวใจเย็นดิ
ไหน อ๋อ
เก็บหมวกไปยังที่ผมทิ้งไว้
ยัง
ฮะ
มีคนเก็บแล้วไม่ใช่เหรอ
เก็บแล้วเก็บมาแล้ว
หมวกอะ
ไม่รู้ไปชี้ อยากได้เกาะ
ก็หุ้นแรกเสร็จแล้ว
และ
คือ
เกาะแรกหมวกฮะเกาะแรกหมวก
อ่าพี่ชอบเอาช่องพี่ผู้หญิงอีกคนหนึ่งให้ผมหน่อยพี่
อืมฮะ เนี่ยเนี่ยให้เขาโปรโมท
เอ้ยพี่กระสุนหมดขอขอหน่อยครับ
จะได้ฟังเสียงเขาเลย
เอากระสุนหน่อยครับ หมดครับ
พี่พี่มามาถาม โปรโมทช่องหน่อยดิ
ไป
เมโทรเฮทีเมโทรโรโยเฮที
แล้วพี่จีแจกไปช่องอะไรก็ได้
อะไรนะ
ไอพี่จีแจกในช่องนั้นไงในช่องช่องแชทอะ
ช่องแชท ก็พิมพ์ METRO ROYALE TH เนี่ยมันพิมพ์ยากตรงไหนวะเนี่ย
บูม เอ้ยเอ้ยระเบิดระเบิดระเบิด
เฮ้ยระเบิดใคร
เห็นแค่นี้ปะ
คือว่าจะวางสโมก
ไอ้ดูจอตัวเองนะเว้ยตรงขวาล่างอ่ะ Metro Royale อ่ะ นั่นแหละ แล้วพิมพ์ จี เอช อ่ะ
โอเค
ทำอะไรก็แคป เฮ้ย
โอ้ล้านสิบ
โอ้ย เก็บไม่ได้ปะ
แล้วพี่
พี่เก็บคิววิชั่นไม่ได้ปะ
ไอพี่ผมผมเก็บก็ได้นะ
เก็บได้งั้น ไม่เก็บให้ด้วยบอกเลย
เขาเล่นคืนดึงอะ stream เหรอพี่ สา
อะไรวะ